ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีพารวยสุผู้สุคนนะครับรอบนี้ก็มาตามต่ออีกครับลาวพัฒนาปู่07นะครับ ครับรอบที่แล้วของปู่07นะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดครับ สูตรบนของปู่07นะครับวิ่ง5นะครับรอบที่แล้วนะครับ วิ่ง5สุดจับคู่กับบ่เขานะครับเรื่องของปู่07ส่วนสูตรล่างนะครับวิ่ง1นะครับกับมาเขา เลขล่างนะครับวิ่ง1แม่นครับเลข1ของปู่07นี่ครับผลหวยลาวพัฒนาออก สุดจับคู่ของปู่กับว่าเขาเด้อครับเด้อแต่ว่าเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนาออกก่อนรอบที่แล้วนะครับ ก็มี621350นะครับ เลขท้าย3ตัวกับ350นะครับส่วนเลขล่างกับ13ครับพี่น้อง ครับรอบนี้ก็มาตามต่อกันอีกลาวพัฒนาปู่07ครับเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับเด้อ ส่งตัวเลขมาให้แล้วรอบนี้ก็ ขอให้ปังๆอีกปู่ รอบนี้ครับขอให้เลขปู่ปังๆอีกเพราะว่า ถ้าหลุดงวดหนึงแล้วนะครับจะมาเข้าอีกครับเลขปู่07ครับเฮาก็มาเบิ่งผลหวย ลาวรอบของวันที่28นะครับเด้อรอบวันที่28กรกฎาคม2566นะครับ อู้ยุ่งหลายพี่น้องว่าสิเร่งอัดเพราะว่ามื้ออื่นงานหลายนะครับ เร่งอัดคลิปเพราะว่า อัดอยู่ในเฮือนบ่ได้ครับเด็กน้อยหลาย วันศุกร์ ที่28ครับเซียนนาดีก็ขอเขียนไว้ไล่นี่ก่อนครับเพราะว่า หลังจากเขียนแล้ว สิตั้งไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอคือเก่านะครับ ศุกร์ที่28กรกฎาคม ตัวย่อเลยครับกค2566ครับ โอ้ตัวเลขงามครับรอบนี้ของปู่07มื้ออื่นครับ สองทุ่มครึ่ง พี่น้องเฮาสิมีเฮครับลาวพัฒนา มา ปู่07ครับ ครับ สายวิ่งสายหลุดนะครับบ่ควรพลาดเด้อพี่น้อง เอาสูตรบนก่อนนะครับเนาะสูตรบน ปาดเอาครับพี่น้องมือนี้สงสัยเฮ็ดสิออก สูตรบน วิ่ง ครับ สูตรบนวิ่ง วิ่ง8ครับของปู จับตามองให้ดีนะครับเลขวิ่งแต่ละอาจารย์นะครับ วิ่ง8ประกบคู่นะครับชุดจับคู่ของปูก็มี01ครับ12 78 78 83ครับ83 65 65แล้วก็54ครับ54ครับตัวเด่นของปูสุด7นะครับรอบนี้ก็มี อยู่2คู่ด้วยครับมีอยู่78นะครับ วิ่ง8ครับ <coughs> ครับ วิ่ง8ครับเอาสูตรล่างต่อนะครับสูตรล่าง สูตรล่างด้วยพี่น้อง สูตรล่างนะครับ ครับสูตรล่าง วิ่งครับ สูตรล่างวิ่ง4ครับ วิ่ง4ครับเด่นๆเลยครับ4วิ่ง4ครับ ครับสุดจับคู่นะครับสุดจับคู่รอบนี้มีตัวกันเด้อพี่น้องรอบนี้ของปู07จับคู่ก็มี3 4 3 4 4 5 4 5 0 1ครับ16 98ครับ98แล้วก็87ครับ ครับตัวเด่นของปู่07นะครับก็มีอยู่2คู่คือเก่าครับล่าง34กับ45ด้วยครับเด้อ ครับ34กับ45ตัวกันนะครับมีตัวกันอยู่3คู่เป็นเลขเป๋าครับ กัน 1 1 4 4 9 9นะครับ ครับ ตัวกันของปูมีอยู่3คู่ครับ ครับผม ครับสิใส่สีไฮไลท์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งชัดเจนไปนำกันครับ สีไฮไลท์ เอาวิ่ง8ครับ ใส่สีไฮไลท์ไว้ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ สิได้เห็นกันชัดเจนนะครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันเด้อพี่น้องรอโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนนะครับรอโค้งสุดท้ายนะครับ ครับ 34นะครับเด้อ34แล้วก็45อันนี้สูตรล่างนะครับ ครับสูตรล่าง ครับก็ให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาปู่07รอบนี้ครับสูตรบนวิ่ง8เด้อครับเด้อ จับคู่01 12 78นะครับ ตัวเด่นนะครับเด้อ78 83กระเด็นนะครับ แล้วก็65 54นะครับ แต่ว่ามาชนกันนะครับ54สูตรบนสูตรล่างระวังให้ดีนะครับ สูตรล่างวิ่ง4นะครับเด้อพี่น้อง สูตรล่างวิ่ง4ครับผม ประกบคู่จับคู่นะครับมี3 4 4 5 0 1นะครับ1 6 9 8 8 7ครับตัวกันก็มีเลขเบิ้ลนะครับ1 1 4 4 9 9นะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณปู่07ด้วยครับเด้อส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้ลงให้ FC พี่น้องเฮาสุขุสุขคนรอบนี้ เอามาลุ้นมาเสี่ยงกันนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนามื้ออื่นนะครับ สองทุ่มครึ่ง ครับพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ โอ้ยยุ่งหลายพี่น้อง ครับมืออื่นก็จะลงอีกแต่เช้านะครับ ให้พี่น้องเฮาอาจารย์ได้เหลืออาจารย์ได้เซียนนาดีก็จะลงให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนโชคหมานไปนำกันในรอบหวยลาวพัฒนา ปู่07นะครับเด้อ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ